สวัสดีครับพี่น้องครับมาต่อกันในท่อนที่3ของทางลำแพนครับพี่น้องครับ สำหรับท่อนที่3นี่จะเป็นท่อนลูกทรงของเขาเนาะครับพี่น้องครับ ลูกทรงที่อยากเข้ามาเล่นข้างในเนาะครับพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับผมจะเล่นเขาจะว่าให้เบิ่งครับ ครับพี่น้องครับสำหรับลูกทรงในท่อนที่3ครับ <laughs> โชว์พี่น้องแล้วหน่อยพี่น้องครับนี่ครับ <laughs> ลูกครับลูกสาว มากวนแล้วบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวให้พ่อ ทำคลิปก่อนอย่าเพิ่งมากวนไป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  เดี๋ยวพี่น้องถ่ายอยู่ เอ้า จบคลิปบ่เนาะพี่น้อง มาหมดกันแล้ว นั่งดูเฉยๆ อ่ะเอาเข้าจังหวะท่อนที่3ไหมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิบอกโน้ตเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอปิดซาวก่อนครับเล่นซ่าๆให้พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยนึงครับ นี่ครับคือท่อนที่3ครับลามีโดเรมีลามีซอนเรมีซอนซอนครับ นี่ท่อนที่3เขาครับพี่น้องไปทีละท่อนครับเมื่อกี้ผมเล่นท่อนที่3กับ4ครับเพราะว่ามันเป็นท่อนต่อเนื่องกันครับแต่ว่าเวลาเขาฝึกทีละท่อนให้มันได้ก่อนครับแล้วเราจังเล่นท่อนที่4ต่อครับ ครับพาฝึกขนาดนี้พี่น้องก็ต้องได้แล้วเนาะครับเนาะ <laughs> ผมเบิ่ง ค่อนข้างที่จะละเอียดครับพี่น้องครับสามารถที่จะนำไปฝึกต่อยอดลายพิณเจ้าของได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับท่อนที่4ครับเดี๋ยวเรา ต่อท่อนที่4กันเลยเนาะครับเนาะพี่น้องครับท่อนที่3มัน บ่ได้ยากครับเป็นท่อนที่ต่อเนื่องกันครับท่อนที่3ใหม่แล้วก็สิต่อท่อนที่4ครับพี่น้องครับ ลามีโดเรมีลามีซอนเรมีซอนซอน ท่อนที่4ครับพี่น้องครับ ครับท่อนที่4ครับลาซอนซอนลามีเลซอนซอนลา ลาสาย2ครับ นี่ครับลาสาย2ครับ นี่ท่อนที่4ครับ เดี๋ยวท่อนที่3รวมกับท่อนที่4ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวที่นี่ผมจะเล่นเข้าจังหวะให้เบิ่งครับ พี่น้องจะได้จำสำเนียงครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้มาแนะนำในท่อนทางลำแพนครับท่อนที่3กับท่อนที่4ครับพี่น้องครับ จั่งใดกลับไปฝึกเบิ่งครับ ผมว่าบ่น่ายากเกินความสามารถเราครับพี่น้องครับ ในเมื่อเรา มีความตั้งใจในการฝึกฝนนะครับเนาะเราก็สิได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมาครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องประสบผลสำเร็จในการฝึกทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนผมเนาะครับเนาะถ้าบ่มีพี่น้องผมก็คือสิบ่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆดอกจั่งใดก็ฝากกดติดตาม สนับสนุนกันนะครับพี่น้องครับติดตามหลายๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีมาแน่ครับก็ดีขึ้นครับพี่น้องครับสำหรับยอด ผู้ติดตามเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับพี่น้องเด้อผมสำหรับมื้อนี้ผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ